สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีวันศุกร์ที่ 26 กันยายน 2568 เวลาประมาณ 14:27 นาทีครับ จุดตรวจกวดขันวินัยจราจรสน.โชคชัยครับ ถนนลาดพร้าวด้านขาออกครับ เต็มระบบเต็มระบบครับ เช่นเดิมเช่นเคยครับ โอ้โห ท่านผู้ชม อะไรจะขยันขนาดนี้นะครับ เข้ามาแล้วด้วยความสุภาพครับ โอ้ดูดิ คึกคักมากครับนะ จุดตรวจนี้ โอ้จะคึกคักไปกันไหนนะ ใครที่ออกจากบ้านนะครับ อย่าลืมครับสวมหมวกกันน็อกต่อภาษีให้เรียบร้อยครับ ก่อนจะผ่านในจุดนี้ถ้าไม่พร้อมอย่าหามาอย่าหามานะครับ ไม่งั้นคุณเนี่ยโดนแน่ๆครับ ปรับหนักอ่วมอรไทยเลยนะครับ ดูสิครับถนนลาดพร้าวโอ้เป็นถนนที่ ไม่อยากจะใช้คำว่าบรรลัยเลยนะครับนะการติดเนี่ยโอ้นะครับ ดูตำรวจอะไรจะขยันขนาดนี้นะครับ หลายพื้นที่ครับออกตั้งจุดตรวจกวดขันวินัยจราจร จุดตรวจควันดำก็มีอู้สารพัดนะครับ กลางคืนก็เป็น จุดเป่าเมานี่ครับ <laughs> นี่ทุกคนก็ต้อง ประสบพบเจอครับ เดินทางไปไหนอยู่ในเขตนครบาลนะครับท่านผู้ชมดูสิครับ นะครับ คนมาใช้บริการค่อนข้างที่จะเยอะ เต็มทุกช่องทางครับกลวยนะครับ ดีนะยังมีกลวยนะ ก็ยังดีกว่าสมัยก่อนนะครับนะ สมัยนี้ก็เป็นสมัยที่ยุคพัฒนาครับ พัฒนาแล้วแต่ตำรวจก็ยังเหมือนเดิมครับนะ ตั้งจุดตรวจ กวดขันวินัยจราจรนี่สุดขยันนะครับ ไม่รู้ว่าประเทศชาติวันไหนนะครับ จะรุ่งเรือง <laughs> เหมือนนี้นะครับนะ ยุคนี้ผมว่าไม่มีนะครับ องค์กรไหนที่จะรุ่งเรืองแบบนี้แล้วนะครับนะ อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวของผมแล้วกันนะครับ ผมว่า จากประสบการณ์ที่ผมเจอจุดตรวจ จุดต่างๆนะครับ ผมบอกว่าคึกคักมากนะ ดูสิครับ คึกคักแต่ตำรวจนะครับ แต่ประชาชนนี่แบบโอ้ยติดชิปป่งเลย ดูสิครับ <laughs> ก็ใครที่ชมผมแล้วนะครับ ก็อย่าลืมครับ แชร์เรื่องราวดีๆแบบนี้นะครับ บอกต่อพี่น้องประชาชนคนย่านลาดพร้าวจตุจักรนะครับ ที่มาใช้ในเส้นนี้ไปนู่นเลยครับ เดอะมอลล์บางกะปินะครับ ออกเสรีไทยครับ ต้องพร้อมนะครับนะ ใบขับขี่ ภาษี หมวกกันน็อกคนซ้อนก็ต้องสวมใส่นะครับ คนขับนี่ต้องสวมเลยนะครับ เพราะว่าตำรวจนะครับ สายตาเขาดีมากครับ ไม่ว่าจะภาษีขาดนะครับ ไม่ได้พ้นสายตาตำรวจสน.นี้นะครับนะ บอกเลย ปรับอ่วมอรไทยแน่นอนครับ ดูสิครับ หุ่นดีแต่ละคนนะครับ อุดมสมบูรณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นจุดตรวจก็อุดมสมบูรณ์ตำรวจก็อุดมสมบูรณ์นะครับนะ โอ้นะ อยากเป็นตำรวจจัง <laughs> บางคนว่าแล้วนะ แต่ผมก็ไม่อยากจะเป็นหรอก มันเป็นแล้วมันก็เห็นสภาพนี้แหละครับไม่อยากจะเป็นหรอกนะ ให้พี่ๆเขาเป็นแล้วกันอ่ะฝากไว้แล้วกันนะครับทุกคนร่วมด้วยช่วยกันคนละไม้คนละมือบอกต่อกัน เรื่องราวดีๆแบบนี้ สวัสดีครับ